รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดโครงการต้นกล้านักกิจกรรม บ่มเพาะนักศึกษาให้เกิดการเรียนรู้ เพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาตนเอง วันที่ 24 มกราคม 2568 รองศาสตราจารย์ดร.สมหมาย ผิวสอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการต้นกล้านักกิจกรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณ ย่องซื่อ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วม ณ ห้องประชุมนวัตวิถี อาคารกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้จัดโครงการต้นกล้านักกิจกรรมขึ้น ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมนวัตวิถี อาคารกองพัฒนานักศึกษา และวังรีรีสอร์ท จังหวัดนครนายก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบ่มเพาะนักศึกษาที่มีความสนใจในการทำกิจกรรม ซึ่งโครงการดังกล่าวจะทำให้นักศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้ ได้ทราบวิธีการดำเนินการขององค์การกิจกรรมนักศึกษา และยังปลูกฝังแนวความคิดการทำงานเพื่อส่วนรวมให้กับนักศึกษา ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของนักศึกษาในการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน การจัดโครงการในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ชั้นปีที่ 2 คณะกรรมการบริหารสภานักศึกษา และคณะกรรมการบริหารองค์การนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 60 คน